นายประสิทธิ์พันโบนะครับประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนกลุ่มปลูกผักปลอดสารบ้านหนองหญ้าข้าวนกนะครับพื้นที่มันมันว่างเปล่านะครับเป็นพื้นที่สาธารณประโยชน์มันว่างเปล่า
ครับ
แล้วเพิ่นก็มาจัดสรร ปันล็อกให้สมาชิก
ครับ
นะครับล็อกหนึ่งก็สิอยู่ประมาณสามเมตรนะครับแล้วก็สิยาวไปจนฮอดพู้นครับสุดแปลงกลุ่มสิเป็นกลุ่มเดียวนี่แหละของจังหวัดขอนแก่นนะครับที่เฮ็ดใบรับรองแบบชนิดกลุ่มแล้วก็เป็นพื้นที่ที่สมาชิกของเฮามาร่วมการเฮ็ดนะครับเป็นกิจกรรมกลุ่มนะครับผมก็คิดได้ว่าสิพาแม่ๆยายๆเนี่ยเฮ็ดจังไดเฮ็ดผักให้มันมีคุณภาพ
อืม ครับ ครับ
แล้วก็ส่งห้างสรรพสินค้าให้ได้นะครับภูมิใจในตัวเจ้าของอยู่ นะครับที่ได้มาซอยมาซอยกลุ่ม สร้างกลุ่มตัวนี้ขึ้นมานะครับ ให้แม่ๆเพิ่นมีรายได้ ของเพิ่นนะครับ สัปดาห์หนึ่งก็ตกอยู่ประมาณพันสองพันนะครับ เดือนหนึ่ง